มาดูเรื่องยูเครนบ้างนะคะ ยูเครนวันนี้ทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าทรัมป์เนี่ยขีดเส้นตายให้ปูติน ให้ทำข้อตกลงหยุดยิงกับยูเครน เส้นตายคือวันศุกร์ที่จะถึงนี้ วันศุกร์นี้วันอะไรฮะ แปด สิงหาคม เพราะฉะนั้น แปด สิงหาคมถ้าเกิดปูตินยังไม่ยอมทำข้อตกลงหยุดยิง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าทรัมป์จะใช้มาตรการคว่ำบาตรหนักกับรัสเซีย แล้วก็จะคว่ำบาตรคู่ค้าของรัสเซียด้วย คู่ค้านะคะ ไม่ใช่คู่ขา คู่ค้าก็คือคนที่ซื้อสินค้าจากรัสเซียโดยเฉพาะน้ำมัน นั่นก็คืออินเดียกับจีน อินเดียนี่ก็หงุดหงิดมาหลายวันแล้วว่าทรัมป์มาอะไรกับฉันนักหนานะคะ ก็เอ่อฉันอยากได้ราคาน้ำมันถูกอะแล้วฉันซื้อจากรัสเซียมันผิดตรงไหน ทรัมป์ก็แบบไปบี้อยู่ เอ่อ อินเดียบอกว่าถ้าไม่หยุดซื้อนะ เราจะออกมาตรการคว่ำบาตร ก็คือใช้มาตรการทางภาษีกับอินเดียหนักๆ แต่วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องอินเดีย เราจะมาให้ความสำคัญกับการพบกันของทูตพิเศษของทรัมป์กับประธานาธิบดีปูตินนะ เพราะว่าก่อนจะถึงเส้นตายวันที่ แปด สิงหาคมเนี่ย ปรากฏทรัมป์ตัดสินใจส่งทูตพิเศษไปหาปูตินอีกรอบ เพื่อจะไปนั่งคุยกัน บอกว่าเอาไง พอจะคุยกันได้ไหมนะนี่คือโอกาสสุดท้าย สื่อหลายสำนักเขียนเลยว่าเป็น last chance หรือว่าโอกาสสุดท้ายของประธานาธิบดีปูตินก่อนที่ทรัมป์จะลงดาบ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐออกมาพูดยืนยันเองนะคะว่าตอนนี้ทรัมป์มีการส่งทูตพิเศษสตีฟวิตคอฟไปที่มอสโกจริง แล้วตอนนี้ถึงแล้ว เข้าใจว่าจะเจอปูตินในวันพรุ่งนี้ โดยโฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐระบุนะคะว่าการส่งสตีฟวิตคอฟไปเพื่อหาทางโน้มน้าวให้ปูตินทำข้อตกลงหยุดยิงกับยูเครนก่อนเส้นตายที่ทรัมป์ขีดไว้จะมาถึงในวันศุกร์นี้ โดยเธอระบุด้วยนะคะบอกว่าชัดเจนว่าขณะนี้เนี่ย Trump is not happy with Putin ทรัมป์ไม่กำลังไม่ไม่ไม่
Thank you very much.
ไม่พอใจ
I appreciate it. We'll be back with you on Thursday.
กับสิ่งที่ประธานาธิบดีปูติน
Thank you. Have a great day.
กำลังทำอยู่ก็คือการเตะถ่วงการเจรจาการ
Um, when it comes to clearly the president's not happy with, with Mister Putin and, uh, and Russia,
หยุดยิงออกไป บ่าย เบี่ยงการทำข้อตกลงหยุดยิงมา โดยตลอด
um, uh, but he remains committed to diplomatic
แล้วก็พูดนะคะบอกว่าคราวนี้ถ้าเกิดปูติน ไม่ยอมเนี่ย
Uh, I would say that we've also seen
มาตรการคว่ำบาตรเนี่ย มาแน่ๆเดี๋ยว
uh, uh, a, a remark, uh, perhaps a reflection of possible.
ฟังเสียงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศดูค่ะ
Um, first of all, uh, the president has noted, of course, that Special Envoy Witkoff will be traveling to Russia this week, so we can confirm that from this podium. What that will entail, I have no details for you. Clearly, the president's not happy with, with Mister Putin and, uh, and Russia, um, uh, but he remains committed to diplomatic uh, solutions. Uh, I would say that we've also seen uh, uh, a, a remark, uh, perhaps a reflection of possible um, um, secondary sanctions regarding the sale of oil, uh, people who are uh, countries that are buying Russian oil. Uh, and that has been openly discussed by the president. But when it comes to things that are decided, uh, we would wait for the president to say that.
แอบกินบ๊วยเมื่อกี้ อันนั้นคือการยืนยันจากโฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐที่บอกว่า
Some seats here.
วิตคอฟอยู่ที่มอสโกแล้วนะแล้วก็
Thank you very much for being here.
ส่งสัญญาณว่าเป็น last chance จริงๆถ้าปูตินไม่ยอมนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ถูกลงโทษไปแล้วกันฮะก่อนหน้านั้นทรัมป์กับปูตินมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะโดยทรัมป์ก็มักจะยกหาปูตินคุยกันอย่างน้อยเดือนละครั้งหลังจากเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาเพื่ออะไรเพื่อขอให้ปูตินทำข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็เดินหน้าทำข้อตกลงสันติภาพเพื่อยุติสงครามทรัมป์ทำอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองประกาศไว้ก่อนการเลือกตั้งนะก่อนชนะเลือกตั้งบอกว่าเอ้ยสงครามยูเครนเนี่ย very easy เด็กๆฉันสามารถยุติสงครามยูเครนได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านมาเกือบหกเดือนแล้วยังทำไม่ได้ทรัมป์ก็เลยรู้สึกว่าแหมมันมันมันค้างคาต้องทำให้ได้นอกจากจะยกหูคุยกับปูตินแล้วเนี่ยทรัมป์ยังส่งสตีฟวิตคอฟไปที่มอสโกมาแล้วอย่างน้อยสามครั้งด้วยกันเพื่อคุยกับปูตินแต่จะยกหูคุยจะส่งทูตพิเศษไปเนี่ยก็ไม่ได้ผลปูตินยังบ่ายเบี่ยงอีกด้านหนึ่งยูเครนเนี่ยทำตามที่สหรัฐขอแทบทุกอย่างรวมถึงยอมตกลงหยุดยิงสามสิบวันโดยไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่ไปคุยที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อสามเดือนที่แล้วแต่ฝั่งปูตินไม่ยอมลดลาวาศอกทรัมป์ก็เลยหมดความอดทนนะฮะความอดทนที่หมดลงเนี่ยชัดเจนเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาทรัมป์ประกาศเลยนะคะบอกว่า
So based on that, we're gonna be doing secondary tariffs, so we don't have
ไม่เอาละไม่ไหวละ ต่อ จากนี้เราจะใช้มาตรการที่เข้มข้นกับรัสเซีย วันนั้นทรัมป์นั่งหารือกับมาร์ครุตเตอร์เลขาธิการนาโต้ที่ ทำเนียบขาว
And we make the best of
แล้วก็บอกนะคะบอกว่า
equipment, the best missiles, the best of everything.
ข้าพเจ้า จะทำสองอย่างเพื่อให้ปูติ นหยุดยิงให้ได้
NATO's gonna take care of it. It's gonna be coordinated
ข้อแรกคือ
by, uh, NATO, and they're gonna work very much with
กลับ มาส่งอาวุธให้ ยูเครนหลังจากชะลอการส่งไป
And
โดยมูลค่าอาวุธนะแพ็กเกจประมาณหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
maintain to be able to
แล้วก็จะทำดีลกับนาโต้คือให้นาโต้ออกเงินแล้วก็เอาอาวุธสหรัฐเนี่ยไป
We got that one solved.
ส่งให้ยูเครนเลยอยากได้อะไรเอาไปเลย
Serbia, Kosovo,
นะที่ส่งไป
that solved.
เอ่อเป็นล็อตแรกๆเนี่ยก็คือ
We, uh,
Patriot System หรือว่าระบบป้อง
solved.
กันภัยอากาศ Patriot ซึ่งยูเครน
So we do good. The only one we haven't gonna be rebuilding
ต้องการ มาก แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมามีข่าวสวีเดน นอร์เวย์แล้วก็
Those are heavy buildings, big buildings.
เดนมาร์กนะ เพิ่งจะลงงบประมาณมหาศาลมากเนี่ยลงในก้อนเนี่ย
The
เพื่อซื้ออาวุธกลับไป
sanctions at five hundred percent and that your one hundred would be a separate
ให้ยูเครน ในวันดังกล่าวอีกเรื่องที่ทรัมป์ประกาศ
that.
five hundred is
เพื่อ กดดันให้ปูตินยอมหยุดยิงก็คือขู่ว่าจะ
sort of meaningless after a while because at a certain point in time,
คว่ำบาตร รัสเซีย แล้วก็คู่ค้ารัสเซีย
it's not gonna be, you know,
แต่
a hundred,
ให้เวลา ห้าสิบวันจะยังไม่ทำทันทีซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนก็สงสัยก่ายหัว
hundreds of service. I have it at a hundred percent.
เอานะเอา
They may have it. I don't know what they're gonna come up with.
เอาเอามือไก่ หน้าผาก
They may have it at a hundred too.
พี่นาก็แบบเอ๊ะทำไมต้องห้าสิบวันทำไมไม่ทำเลย
They
ปกติทรัมป์ชอบบอกว่าสองอาทิตย์สองอาทิตย์แต่คราวนั้นบอกว่ายังไม่ทำเลยให้เวลาห้าสิบวัน คนก็สงสัยว่าทำไมห้าสิบวันแต่ไม่มีคำตอบ แล้วอยู่ๆทรัมป์ก็ตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้ยห้าสิบวันมันคง มันคงนานไปเหมือนคนเหมือนที่คุณกรุณาคิดอะไรอย่างเงี้ย คิดดังไปหน่อยนะไปถึงทำเนียบขาวแกก็เลยออกมายี่สิบแปดกรกฎาคมออกมาบอกว่า เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ห้าสิบวันนานไปเราต้องทำเลยเพื่อให้ปูตินขึ้นโต๊ะเจรจาให้ได้ วันนั้นทรัมป์บอกว่าจะลดระยะเวลาเส้นตายลงมาเหลือ สิบถึงสิบ สอง วัน
So what is your new deadline? What can we expect?
พูดในระหว่างที่ไปเยือนสหราชอาณาจักรแล้วก็พูดในระหว่างหารือกับนายกอังกฤษเคียร์สไตเมอร์
There's no reason in waiting.
ทรัมป์บอกวันนั้นบอกว่า
There's no reason.
ตั้ง deadline ใหม่ ในการ
I want to be generous, but
ให้รัสเซียต้องรีบทำข้อตกลงหยุดยิง
we just don't see any progress being made.
โดยจะเป็นสิบหรือสิบสองวันแทนที่จะเป็นห้าสิบวัน
Such so rich
ทรัมป์บอกอย่างนี้บอกว่า
Instead, they spend all their money on
จริงๆล่ะฉันอยากจะใจกว้างมากกว่านี้นะอยากจะ
they spend everything on war and killing people.
ใจดีมากกว่านี้แต่ ว่า
It doesn't make sense to me.
ไม่เห็นสัญญาณที่เป็นบวกออกมาจากรัสเซียเลย
I thought he would want to end this thing quickly.
ก็เลย
I really felt it was gonna end.
เอาแบบนี้ ดีกว่านะเดี๋ยวฟังเสียงทรัมป์ดูค่ะ
I'm gonna make a new deadline of about ten, uh, ten or twelve days from today. There's no reason in waiting. There's no reason in waiting. It's fifty days. I want to be generous, but uh, we just don't see any progress being made.
อืม เพราะฉะนั้นเส้นตายที่ทรัมป์ประกาศไปเมื่อวันที่
It's, uh, too many people
เอ่อ
So what is your new deadline? What can we expect?
ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา บอกว่า
ten or twelve
ให้เวลาสิบวัน
today.
มันจะครบ
There's no reason in waiting.
วันศุกร์นี้ก็คือวันที่แปดสิงหาคม
It's fifty days.
แล้วทรัมป์ก็พยายาม
I want to be generous, but
ทำอีก เฮือกหนึ่งด้วยการส่งวิตคอฟไปเจอปูตินนะซึ่งน่าจะเจอกันในวันพรุ่งนี้ตอนนี้สตีฟวิตคอฟเดินทางไปถึงรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็วันนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมมีสัญญาณที่น่าสนใจออกมาจากทางทรัมป์เพราะปกติเนี่ยทรัมป์มักจะบอกว่าโอ้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับปูตินฉันคุยกับปูตินได้ปูตินเป็นคนเอ่อเก่งเป็นคน
Could a meeting help, and are you considering, has been proposed to meet in Turkey in August?
เข้มแข็งเป็นคน คือมักจะพูดถึงปูตินในแง่ดี แต่ในวันนั้นเนี่ยยี่สิบแปดกรกฎาคมนอกเหนือจากจะหด เส้นตายให้สั้นลงจากห้าสิบวันมาเหลือสิบวันแล้วเนี่ยทรัมป์ยังพูดด้วยนะคะว่า
So what is your new deadline?
ไม่อยากคุยกับปูตินแล้วอะฉันไม่อยากเจอเขาแล้วอะเพราะว่าฉันรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีประโยชน์อะนะเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
You know, Russia could be such so rich right now. Instead, they spend all their money on war. They spend everything on war and killing people, and it doesn't make sense to me. I thought he would want to uh, end this thing quickly. I really felt it was gonna end. But every time I think it's gonna end, he, he kills people.
Could a meeting help, and are you considering, has been proposed to meet in Turkey in August?
I don't know. I'm, I'm not, you know, I'm, I'm not so interested in talking anymore.
อืม เห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยดูเหมือนแกแบบ แกปลงๆเนาะกับประธานาธิบดีปูติน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุ้นกันนะคะว่าสตีฟ วิตคอฟทูตพิเศษของทรัมป์จะโน้มน้าวปูตินให้ทำข้อตกลงหยุดยิงได้หรือเปล่า นะ ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างยูเครนกับรัสเซีย simple มาก เรียบง่ายมาก